ยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง วันพารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่งรูดในหลักหนึ่งนะครับก็เข้าไปที่ ตัวเจาะสี่หนึ่งนะครับ ส่วนแปดศูนย์ก็ศูนย์แปดก็ไปเข้าฝั่ง ลาวนะครับ สำหรับช่อง YouTube วันพารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติเท่านั้นซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับดังนั้นก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นก็จะย้ำทุกคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็จะมีทั้งในรูปแบบเลขนอกตารางและก็เลขในตารางนะครับในการจับเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัว ต่อไปก็มาดู สถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วนะครับก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูว่าตัวเลขออกอะไรไปบ้างนะครับ สิบสองทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกเจ็ดสามหนึ่งหกห้าหนึ่ง สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกหกศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ด สิบเจ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปดออก สามแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า สิบเก้าทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกห้าห้าสี่สามสองสอง ยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกเจ็ดสี่หกสองสามแปด ยี่สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกสองศูนย์สองหนึ่งสามสาม ยี่สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกแปดออกแปดศูนย์ห้าห้าสี่หนึ่ง ส่วนวันที่ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปดก็รอผลออกนะครับในช่วงนี้ใครที่ลุ้น ตัวเลขพี่น้องหรือว่าเลขเบิ้ลก็จะสมหวังหน่อยนะครับเพราะว่า ก็มาเลขพี่น้องติดต่อกันนะครับ ก็จะว่างเว้นเพียงแค่งวด ที่ออกเจ็ดสี่หกสองสามแปดแค่นั้นนอกนั้นก็จะมาเลขพี่น้องหรือว่าเลขเบิ้ลนะครับ ตามสถิติแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปดก็รอผลออก ต่อไปก็มาดูแนวทางตารางเลขหวยลาวประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปดนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมาเลขนอกตารางก็ไม่มานะครับก็เลขนอกตารางไม่มาส่วน เลขนอกตาราง ในวันที่ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปดก็มีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปด จะเป็นคู่ชุดก็จะเป็นหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดถ้ามาเบิ้ลก็เป็นหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับ ในบางครั้งก็ฉลับมา เข้าเลขเบิ้ลฝั่งเลขนอกตารางนะครับ อย่างเช่นงวดที่ออกสามสาม ส่วนเลขในตารางในงวดที่ผ่านมาก็มาครบ สามตัวบนนะครับ สี่ตัวบนนะครับบอกเลขเบิ้ล ห้าห้าสี่หนึ่งก็มาครบหมดทุกตัวเลขนะครับ ส่วนเลขตาราง ในวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ด ทับหกแปดสีน้ำเงินก็จะเป็นเลขวิ่งรูดนะครับก็มีเลขเก้าเลขสี่เลขห้าส่วนเลขสีส้มก็มีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขสาม ซึ่งทางช่องของเราก็เอาสีน้ำเงินประกบสีส้มเป็นหลักนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเห็นต่างก็ จับชุดตัวเลขได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นแถบสีส้มเฉพาะสีส้มหรือว่าสีเงินเฉพาะสีเงิน หรือเอาสีส้มไปจับเลขนอกตารางก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ ก็มาดูแนวทางหวยลาวชุดสองตัวนะครับก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลักเก้านะครับ หลักเก้าก็ตั้งแต่เก้าศูนย์ถึงเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ตัดมาเหลือสี่คู่ชุดคือ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าสอง ตัดให้เหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุดเก้าหนึ่งและก็เก้าสองนะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปดนะครับที่นำมาให้ได้รับชมซึ่งตัวเลขก็ ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าออกอะไรดังนั้นก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายตามประเทศนั้นๆเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่นำมาก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวหวยลาวชุดสองตัว ในหลักห้านะครับก็ตั้งแต่ห้าศูนย์ถึงห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัดมาเหลือสี่คู่คือ ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหนึ่งก็เน้นไปที่คู่ชุดห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสองตัว ในเลขวิ่งรูดสี่นะครับ หลักสี่ก็ตั้งแต่สี่ศูนย์ถึงสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ตัดมาเหลือสามคู่ก็คือสี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้าตัดเหลือชุดเดียวก็คือเน้นไปที่คู่ชุด สี่ศูนย์นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาว ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปด ตามตารางตัวเลขที่ให้ไว้ในช่วงต้นคลิปวิดีโอนะครับในการจับเป็นคู่ชุด สองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับตามลำดับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสามตัวนะครับก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้ สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองสี่เก้า และสามห้าศูนย์ ก็เน้นไปที่คู่ชุด สองห้าหนึ่งแล้วก็สองสี่เก้านะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่นำมาให้ได้รับชมนะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุดสองห้าหนึ่งและก็สองสี่เก้า ในงวดที่ผ่านมาก็เฉียวไปเฉียวมาที่จะเข้าชุดสามตัวนะครับ ก็ จะเป็นคู่ชุด พลาดแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะเข้าสามตัว ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้ เก้าสองห้าหนึ่ง สี่ศูนย์เก้าห้า ห้าสองสี่เก้า เก้าสามห้าศูนย์ หวยลาวชุดสี่ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด สี่ศูนย์เก้าห้า แล้วก็ห้าสองสี่เก้า ก็เป็นแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกแปด นะครับ ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ทางช่อง YouTube one พารวยตรงนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สำหรับแนวทางก็เข้ามารับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube one พารวยตรงนี้ ก็ลงแนวทางให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ก็คำนวณตัวเลขมา ให้ได้รับชมก็ ก็มารับชมได้นะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับ